สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องใหม่อยู่ที่งาน Jewelry and Gems World ฮ่องกงค่ะ น้องใหม่ CEO จากบริษัทธัญรัตน์เจมได้รับเชิญจาก partner ที่ฮ่องกงให้มาร่วมงานนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะคะ ในบูธของเราค่ะ น้องใหม่นะคะอยากจะขอประกาศให้ทุกท่านทราบว่าธัญรัตน์เจมของเรานะคะ ปัจจุบันเนี่ยได้ขยายแบรนด์นะคะ เพิ่มรายการผลิตขายส่งด้วยนะคะ จากเดิมธัญรัตน์เจมเราเป็นสะพานบุญขายปลีกองค์กังหันนำโชคนะคะ มีกังหันนำโชคให้คุณลูกค้าได้บูชานะคะ และวันนี้ค่ะธัญรัตน์ Jewelry and Gold Factory ของเรานะคะ เรารับผลิตด้วยนะคะ รวมถึงงานดีไซน์นะคะ การขึ้นตัวเรือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กังหันนำโชครุ่น limited นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน diamond งาน gems นะคะ รวมถึงการขึ้นตัวเรือนตั้งแต่ทอง เก้าเค สิบสี่เค และ สิบแปดเค นะคะ วันนี้นะคะน้องใหม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้มางานวันนี้นะคะ น้องใหม่ก็ขอประกาศให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ร่วมกันสนับสนุนนะคะ น้องใหม่ CEO ธัญรัตน์เจมนะคะ ให้เติบโตในธัญรัตน์ Jewelry and Gold Factory ด้วยนะคะ ตอนนี้อาณาจักรของเราธัญรัตน์กรุ๊ปเติบโตแล้ว ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านสนับสนุนแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ฝากติดตามช่องของน้องใหม่ด้วยนะคะ คุณใหม่กังหันนำโชคใน YouTube เดี๋ยวน้องใหม่จะพาไปชมบรรยากาศทั้งงานเลยค่ะ